ฮัลโหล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  ทดสอบทดสอบ เสียงมายังวะ โอเค เสียงมาเนาะ เสียงมาเสียงมา ดูภาพดิ เสียงมาเนาะ ดูภาพดูภาพ เสียงมาเสียงมา ดูภาพดิ เออ ทำไมมันกระตุกภาพไม่ชัดอีกแล้ววะ What the fuck ถ้าอยู่นิ่งๆก็ไม่เป็นไรเลยอะ อะไรวะ เป็นอยู่เกมเกมเดียวเนี่ย Red Dead เนี่ย เป็นอยู่เกมเกมเดียวเนี่ย เปลี่ยนโปรแกรมแล้วอะไรแล้วเนี่ย ผมจะต้องทำยังไง อืม อื้อหือ ในไลฟ์กับของจริงนี่คนละเรื่องเลยว่ะ อะไรวะ แย่งเลย ผมอยากถ่ายของจริงให้ดูมาก อาจจะต้องพักโปรเจกต์ Red Dead ไปก่อนวะ โอ้ ดู เจริญจริงๆ และเป็นอยู่เกมเกมเดียวด้วย เป็น มายคราฟ ไม่เห็นเป็นงี้เลยวะ แหลกอะไร แต่ยอมรับว่าภาพ ภาพ ภาพมันอะ อ่า ตรงแล้ว ภาพมันค่อนข้างชัดกว่า ที่ซะที่ไหนอะ โอ้แย่พอกันเลยว่ะ ขี้เหี้ยเลเดฟ บอกลาเลย บอกลาเลยนะ ไว้มีโอกาสหน้าๆแล้วกัน เดี๋ยวจะมา โอ้ยจะร้องไห้ เกมรักเกมโปรดซะด้วย ไลฟ์สดไม่ได้ ไอ้บ้า โอ้ บ๊ายบายครับ Red Dead Redemption หนึ่ง ไว้เจอกันใน เมื่อคอมพร้อม หาสาเหตุไม่ได้ คือที่เล่นหน้าจอเนี่ย แม่งลื่นนะ ทุกคนน่าจะเห็นเฟรมด้านบนนะ เออ ด้านมุมบน มุมขวาบน กี่เฟรม ห้าสิบเฟรมเลยนะ ห้าสิบหกสิบเฟรมเลยนะ แต่แม่งดูภาพที่มันออกมา ผมก็ไม่รู้จนปัญญาแล้วว่ะ ไม่รู้จะทำไงแล้วว่ะ <sighs> เจ้า เออ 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 เอาสิ เลย เดนไอ มันไม่ได้ บ๊ายบายครับ พักโปรเจกต์เรดเดดไปพักใหญ่เลย